หนูรอเนี่ยหนูรอคนมาเทรดข้าว
เห็นไหมนักร้อง ไหม
กูปวดท้องจะตายแล้ว
เอาไปไปด้วย
นี่ขาว โอ้ย อ๋อ ปล้นในกาลาดได้ด้วยเหรอ งง ทำไมไม่ปล้นไม่ได้เนาะหนุ่มเนาะ
ค้างค้างอุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่น้ำชาแก๊งกูนี่ ใครอีกเนี่ย นอนไม่ได้นอน มันแทงในกาลาดได้เหรอ แล้วปล้นได้ไงอ่ะหนูไม่ได้ทำงานดำอยู่นะ ใครอะเพื่ออะไรอะ แทงมั่วนะ แทงมั่วหนูไม่ได้มี story นะ เดี๋ยวดูก่อนเขาเป็นใครอ่ะถ้าเขา คือหนูก็คือกำลังรอรับข้าวอยู่ไง โอเค โอเค ใครวะไอ้เหี้ย กูกำลังจะ ticket เลย เวนเอ้ย ปวดท้องจะไปนอนเนี่ยใครเนี่ย ใครวะ ไอ้เหี้ย หนูปวดท้องอยู่เว้ยใครวะ
จริง
ฮัลโหลไปยิงตำรวจด้วยไอ้เหี้ย ใครวะ ฮะ อะไร ใครอ่ะ ไอ้เหี้ยคนกำลังนั่งปวดท้องอยู่ แต่เขาหยิบรถจากแลนด์ไดมอนด์เฮดนะ เขาเป็นใครก่อน ว่าจะไอ้ตอบหรอไอ้ตอบขับรถมาได้เป็นอย่างนี้เนาะ ไอ้ตอบขับเมื่อกี้คงเหินขึ้นได้ไปแล้ว เฮ้ยเขารอขายข้าวอยู่ โอ้ ไข่วะไอ้เหี้ยหัวแดงนะแต่ว่า ไม่เขาไม่มาแกล้งหนูหรอกทุกคนเขาไม่อยู่นี่วันเนี้ย หัวเขาไม่ได้แดงขนาดนี้ แม่ง หนูรอรับข้าวอยู่อ่ะ ปืนบวกสี่ พี่เมลโล่มันแกล้งหนูปะวะ ไอ้เหี้ย หนูแม่งกำลังนั่งปวดท้องแบบอะไรเงี้ยกำลังจะกด ticket เลยแม่ง กด ticket แม่งเลยเหี้ย หัวแดงไม่หนูไม่คิดว่าเขาจะมาแกล้งหนูอ่ะ ชัดละ ชัด ชัด ไม่ใช่หนูว่าพี่เมโลแม่งแน่ปลอมตัวมาแกล้งหนูแน่ ไม่พี่เมโลก็ ไอติ่มซำอ่ะหรือใครสักคนหนึ่งอ่ะ เฮ้ยทุเรศแม่งพาหนูมาจุดขายยาแล้วมาปล้นหนูที่จุด เหี้ย ทุเรศเชียวค่ะเอ้า ขายยาให้หนูเหรอ เอ้า เอาเงินให้หนูอะนะ ใครอะ ไม่คือหนูไม่เห็นเขาไงวันเนี้ย เออหรือว่ามันจะยัดยาให้หนูส่งตำรวจเหรอ อย่านะเมื่อกี้อุตส่าห์มองเป็นคนดีไม่นะ ไม่ หยุด ไม่ใช่ทุกคนก็พี่เมลบอกว่าวันนี้เขาไม่มาเขาจะมาได้ไงอ่ะ เขาไม่มีทางมาแกล้งหนูหรอก ใช่เหรอวะ โอ้ย เมื่อวานแม่งหนูโดนฆ่าไม่เมื่อกี้หนูไม่ได้มองจอด้วยเว้ยหนูได้ยินตอนชึบแล้วอ่ะ โอ้ยปวดท้องอยู่ ทุเรศจัด ผมเขาไม่ได้ใช้ทรงนี้เปล่า มองอะไรไม่เห็นเลย เขาจะเอาหนูไปส่งยัดยาตำรวจเหรอหนูยิ่งไม่มีเงินอยู่นะ คาใจอ่ะ แคปก่อนเผื่อมันเอากูไปส่งตำรวจกูแจ้งแน่ กูแจ้งแน่ แปลกได้ทีละหมื่นนะ ไม่ให้พูดด้วยนะแม่งแล้วไปล้อเขาไปล้อหลอกตำรวจด้วยที่สอนอเมื่อกี้ ไปยิงตำรวจหน้าสอนอ รอดูตำรวจไล่เลยถ้าตำรวจไล่แล้วขับรถตึงอะ ไม่คือหนูแม่งหัวร้อนจริงนะเว้ยเมื่อกี้ที่แทงหนูจากกาลาดอะแบบ โอ้ กำลังจะ ticket ด่าเลย ticket อะลูกอีขี้ฟ้องอะ ใครมันเออ ไม่ทุกคนก็พี่เมโลบอกว่าเขาไม่อยู่ไม่ใช่หรอกโหร้อยวันพันปีเขาไม่เคยจะมาแบบทำอย่างนี้เลยเขาจะมาช่วยหนูขายยาทำไม
อยู่อะ
ทุเรศจัดเนี่ยเอา
เสียงหลุดอะ
ฮะ ทำไมทำอย่างนี้อะ โอ้ โหยแล้วคือตำรวจหมอไม่มาเลยเหรอเขาอุ้มกันอยู่ ซิลินนอนเป็นศพยาวเลยทีเนี้ย คนขายข้าวด่ากูแล้วเนี่ย คนที่แลนด์ไดมอนด์เฮดไม่มีใครแบบ เขาขโมยรถแล้วพี่ พี่เขาขโมยรถแลนด์พี่อะ ฮัลโหลไดมอนด์เฮด เออพี่เมลโล่เปล่าแกก็มีปืนบอกสี่นะ ขอพูดนานแล้วเนี่ยไม่ให้พูดสักที โอ้ยปวดท้องจะไปเข้าห้องน้ำ งั้นไปเข้าห้องน้ำก่อนแหละ ปล่อยตัวปล่อยใจเลยไอ้เหี้ยคนจะเข้าห้องน้ำ พรุ่งนี้หนูสอนนักเรียน สอนพิเศษนักเรียนตอนเช้าเดี๋ยวกลับมาเล่น story ดึกๆพอดีอะฮะ ก็คือแม่ค้าขายข้าวด่าแล้วจริงๆนะเนี่ย หนูไม่เห็นนะหนูตายมันดูไม่ได้บูทรถอ่ะ ไม่ใช่ก็พี่เมโลบอกแล้วว่าคนที่เขาไม่มาเขาไม่มาหรอกครับ แต่หนูมานั่นหนูไปเข้าห้องน้ำก่อนครับ โอ้ iPad โอ๊ย ชิบหาย ชิบหายน้ำหกหน้าคอม โอ้ กูจะไปเข้าห้องน้ำไม่ได้ไปอีกน้ำหกแป๊บนึงนะ น้ำหกเต็มหน้าคอมหมดเลยแป๊บนึงนะทุกคน ดีคอมไม่ช็อต สวย จะไปเข้าห้องน้ำเนี่ยปวดชิงช่อง คนขายข้าวด่ากูแล้วจริงเนี่ย
แล้ว กระเป๋าครับ
อะไรเนี่ยเขาจะทิ้งหนูไว้ตรงนี้ปะเนี่ย
กระเป๋า 460 ครับ
พี่เจปะเนี่ย
ฮะพลูโตเนียม
ที่เราต้องส่งเหล็กกับทองใช่ไหม
ทำไมเขาให้ของหนูเยอะจังอ่ะไปไหนอ่ะ
แล้วพรุ่งนี้บ่าย 2ก็ถึงไปเอาของใช่ไหม
ขอพูดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยมึงดูกูหน่อยดิเฮีย เอ้า ขอบคุณเลยครับโอ้ หนูก็ไม่รู้ให้เงินหนูด้วยเหรอแป๊บนึงหนูไม่ได้ดู โอ้ ช่วยด้วยเพื่อน สอนดนตรีครับสอนดนตรี ไม่หมอ
ไม่ใช่ รถพี่คันเดียวอันนั้นรถใครละ
หมอไม่จับโจรนะ
อีกคันของใครก็ไม่รู้
โจร
ฉีดยาไหมคะ
ฉีดครับฉีด
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ ฮัลโหลพี่เมโล
เอ้ย
เมื่อกี้อ่ะพี่เมโล พี่เมโล
ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
ไอ้ต๊อปมาแล้วเหรอเขามาหรือเปล่าวันเนี้ย
ยังไม่เห็นเลยยังไม่มาเลยวันนี้
ใช่เหรอ
ใช่
เมื่อกี้หนูอะโดนแทงที่กาลาดแล้วหนูตื่นมา มีของอยู่ในตัวหนูเยอะมากอะ
ไม่อ่ะ
มีเงินแดงมีเงินเป็นแสนมีพลูโตเนียมมีทุกอย่างเลยอะ
ไม่หรอพี่ยังไม่เห็นเลยวันนี้
ใช่เหรอพี่ยังไม่เห็นเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเข้ามาหรือเปล่าแต่ ไม่รู้อ่ะ
หนูจำไม่ได้หนูสลบอะหนูล่าสุดหนูจำได้แค่ตอนหนูโดนแทงที่กาลาดแล้วหนูมาตื่นอีกทีที่ทะเลทรายแล้วอะ แล้วก็ดูของในกระเป๋าเยอะมากเลยอะ
โดนโปรหรือเปล่าหนูโดนโปรหรือเปล่าโปรยัดของอ่ะ
แต่คือเขาไม่มาใช่ไหม
ใช่ยังไม่เห็นเลยนะ ไม่รู้เหมือนกันพี่ก็ไม่แน่ใจแต่พี่ไม่เห็นนะพี่ยืนเหม่ออยู่กับลากา
พี่ดูดิกระดาษกลางมีเขาปะ
ตอนนี้เหรอ
แต่เขาไม่น่าจะมา ให้หรือมาแกล้งอะไรหรือเปล่า
ไม่เห็นนะ
เราใครวะ โอเคโอเคแค่นี้ละพี่ แม่ค้าขายข้าวด่ากูแล้ว ฮัลโหลค่ะเมื่อกี้สลบมาอยู่ไหนเหรอคะ
ตลาดกลางเลยค่ะ
โอเคค่ะกำลังไปนะคะแป๊บนึงนะ
โอเคค่ะ
ครับผม หนูบอกรายละเอียดไม่ได้ว่าแบบ เขาไปเอารถที่แลนด์ไดมอนด์เฮดอะไรเงี้ยคือหนูตายอยู่หนูพูดได้แค่ หนูโดนแทงที่กะลาดแล้วมาตื่นอีกที ที่ทะเลทรายแล้วก็มีของอยู่ในตัว หนูพูดไม่ได้ เขาคือใครอ่ะ ทำไมถึงให้หนูอ่ะ หนูขาดเงินแดงพอดีเลยวันเนี้ย ตอนแรกว่าจะให้พี่เมลพาไปขายใช่ไหมแต่ว่า ไม่ได้ขายอ่ะ เพราะว่า หนู หนูไม่มีกระท่อมกัญชา แล้วก็พลูโตเนียมเมื่อวานที่ไม่มี เงินแดง อะไรมันเพิ่มมาบ้างอะ พลูโตเนียมเงินแดงแล้วก็เงินเหรอ ใครอ่ะ หัวใจตอบรอบพี่เมโลบอกว่าเขาไม่อยู่นะ พี่เมโลบอกว่าเขาไม่อยู่ มาเต้นล้อหลอกหนูด้วยอ่ะ ขอบคุณนะครับไม่รู้ว่าเป็นใคร ให้ทำไมเนี่ย งง ใครอ่ะมันใครบ้าจะเอาของมาให้เราขนาดนี้อ่ะ ใช่เมื่อวานบอกว่าไม่มีเงินเล่นลี่ ไม่ใช่พี่ถามเพื่อนเขาแล้วเขาไม่อยู่ โหเขาไม่มาทำอะไรอย่างนี้หรอกคนเนี้ย ถ้ามาเขาต้องด่าเขาต้องตีแล้ว แต่เมื่อกี้เขาก็โดนแทงนี่หว่า ไม่เต้นล้อหลอกด้วย หัวแดง มีปืนบอกสี่ แต่เห็นนะดีตอนตายเห็นแต่มันพูดไม่ได้อะดิ ใส่หน้ากากหมี แล้วไดมอนด์เฮดเขาไม่ ขโมยรถเขาไม่ไอ้นี้เลยเหรอวะที่แลนด์เมื่อกี้